ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาถอดกรอบเรือนไมล์นะครับ ของตัว isuzu D-Max ตัวนี้นะครับ เราถอดออกมาเพื่อทำความสะอาดกันครับ โอเคขั้นแรกนะครับในการถอดเรือนไมล์นะครับ ให้ท่านสังเกตดูนะครับว่า พวงมาลัยของเราอยู่ในระดับไหนนะครับเพราะว่า ปกติจะมีตัวปรับ control ตัวพวงมาลัยอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถยกขึ้นลงได้นะครับท่าน ให้ท่านกดแล้วก็ดันลงมาสุดนะครับ เพราะว่าเวลาเราถอดหน้า มันจะ มีช่วงระยะในการ สไลด์ออกมานะครับถ้าหลายท่าน ไม่ปรับระดับลงนะครับมันก็จะติดนะครับ ในส่วนของกรอบเรือนไมล์นะครับเราสามารถดึงได้เลยนะครับตัวนี้ อ, ออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็สไลด์ออกมานะครับจะมีกิ๊บอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นกิ๊บพลาสติกอยู่นะครับ ซึ่งตำแหน่งน็อตหน้าจอเรือนไมล์ก็มีอยู่สามจุดนะครับ มีซ้ายขวาแล้วก็บนอยู่ ช่วงหนึ่งนะครับ ท่านสามารถหาสกรูนะครับ หาไขควงนะครับไม่ใช่สกรูนะครับเพราะว่าเป็นสกรูแฉกนะครับท่านสามารถหาไขควงแฉกนะครับ มาคลายน็อต ถอดออกไปก่อนนะครับ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะครับพอถอดออกเสร็จเรียบร้อยนะครับถอดน็อตเสร็จท่านก็สามารถ สไลด์จอออกมาได้ นะครับ ด้านหลังของจอเรือนไมล์นะครับท่านจะเห็นเป็นปลั๊กนะครับ อยู่หนึ่งปลั๊กนะครับ แน่นอนครับรถที่ใช้งานนานๆนะครับเรื่องฝุ่น นะครับในขณะที่เราขับรถนะครับเราอาจจะไม่รู้สึกนะครับแต่ว่าถ้ารถที่ใช้งานนานๆจริงๆท่านจะเห็นคราบฝุ่นเยอะมากนะครับ ในกรณีอย่างนี้ท่านก็ หาผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้รถเราสะอาดโอเคนะครับเมื่อเคลียร์ความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กลับไปเหมือนเดิมครับ อย่าลืมเสียบปลั๊กนะครับถ้ามีปลั๊กนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่หน่อยก็จะมีปลั๊กนะครับบางตัวก็จะไม่มีนะครับก็ ท่านสามารถ กดกลับเข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับ อพอเป๊กเข้าที่ตรงช่องนะครับท่านสามารถ กดเข้าไปได้เลยครับ ก็ให้สังเกตดูนะครับว่าระยะห่างของกรอบ ตัวหน้าปัดนะครับกรอบตัวครอบกรอบหน้าปัดนะครับสนิทไหมนะครับสนิท ก็โอเคแข็งแรงแสดงว่า ท่านทำได้ครับ